สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ vip นะคะ เช้าบ่ายวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ สิบ ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ สิบ นะคะพี่น้องค่ะจะหลุดนะคะ เด่นรอบเช้าใจให้ สี่ และ สาม เด่นรอบบ่ายใจให้ ศูนย์ และ เก้า นะคะ รอบเช้าบนมา หก สอง หนึ่ง ล่าง เจ็ด แปด นะคะ รอบเช้าหลุดนะคะ รอบบ่ายจะให้ ศูนย์ และ เก้า วันนี้ ศูนย์ มาอยู่นะคะพี่น้อง บนมา หนึ่งศูนย์หนึ่ง ล่าง ห้าแปด มาตัวเดียวนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใจไม่ได้จับให้นะคะพี่น้อง จงใหม่มันออกเนาะค่ะเนาะ มาต่อนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเช่นเคยนะคะ วันที่ สิบเอ็ด เด่นรอบเช้าอยู่ที่ สาม และ สอง นะคะพี่น้องค่ะ ปกติคำนวณแล้วนะคะพี่น้อง แอดมินง่วงนอนนะคะ ก็ได้คำนวณใหม่ นี่เป็นนอนหลับดีหลายพี่น้องหิวตะนอนค่ะ สาม นะคะ สาม สี่ สาม สอง สาม เจ็ด นะคะ คลิปนี้จะไวๆเร็วๆนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะ สาม เก้า สาม แปด สาม หก ค่ะ สอง นะคะพี่น้อง สอง สี่ สอง สอง สาม สอง เจ็ด สอง เจ็ด นะคะพี่น้องค่ะ สอง หก สอง หนึ่ง สอง แปด แล้วก็ สอง เก้า นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องค่ะ ชอบก็ตามไม่ชอบให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ มาดูเด่นบ่ายนะคะ เด่นบ่ายอยู่ที่ สี่และสามค่ะพี่น้อง วันนี้สามเบิ้ลนะคะ จะมาหรือเปล่านะคะ สี่นะคะ สี่ สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ แปด แล้วก็ สี่ ห้า ค่ะ สามนะคะพี่น้องค่ะ สาม สาม สามสอง สามหนึ่ง สามหก สามแปด สามห้านะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะวันนี้ใจขออนุญาตจับเพิ่มนะคะ เพราะว่าตัวเลขน้อยตัวนะคะ สามนะคะสามสี่สามสอง สามหกนะคะใจชอบเพิ่มสองก็สองสี่นะคะ สองแปด สองหกค่ะพี่น้อง สี่นะคะสี่สามสี่สองนะคะ สามค่ะสามสามสามสอง ใจชอบเพิ่มก็สาม สามหกนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็แล้วแต่ชอบนะคะชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยค่ะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะก็คือเลขหนึ่งและเลขหกนะคะเบิ้ลประจำวันก็เบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคโชคมันมันค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ